Fisch Update Winter Update Phase 2 nerf buff เบ็ดต่างๆ และมาพร้อมกับหมู่บ้านใหม่คริสต์มาสก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย Barber Shop บริการ Roblox พรีเมียมผ่านระบบ ID Pass พร้อมรับกด game pass ทุก map ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Vanguard และยังมีบริการไก่ตัน map King Legacy ทุกรูปแบบ ยังไม่หมด ID ไก่เงิน ไก่เบด map Fisch เขาก็มี ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลย มาผมอัปเดตแรกก็จะใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมใส่โค้ดแรกนะครับผมมีโค้ดมา 2 อันนะ เดี๋ยวพี่ใส่โค้ดนี้ก่อนนะครับผม Thank your followers 2 นะครับผมใส่เข้าไปเลยครับผม อันนี้จะได้เบ็ดใหม่ด้วยนะ เบ็ดใหม่ชื่อว่า Astro Rod นะครับผม แล้วก็ได้เหยื่อมาเพิ่มด้วยนะ แล้วก็โค้ดที่2ครับผม Merry Christmas นั่นเองนะผม อันนี้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะ ใส่เข้าไปเลยครับผม อันนี้ก็ได้เหยื่อเหมือนกันนะครับผม พี่ไม่แน่ใจว่าจะได้สุ่มหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับโค้ด เรามาใส่ลองดูว่าผมเบ็ดใหม่นะผมไหน ขอดูหน่อยสิ stat เท่าไหร่ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันสวยว่ะ เหมือนคาถาเซเลอร์มูนเลยนะครับผม โอ้โห ดูสิ โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ก็ใส่เหมือนกันเหรอเนี่ย อย่างเท่นะครับผม หล่อเฟี้ยวเลี้ยวลงคลอง ดูสิ เฮ้ยเจ้าเบคอนมีหรือเปล่า โอ้โห เอาเรื่องจัดนะผม และนี่คือรายละเอียด nerf buff นะผมสำหรับเบ็ดต่างๆนะผม ไอที่โดน nerf ก็คือเบ็ดโนไลท์นั่นเองนะ เบ็ดเวล500ครับผม โอ้โห พี่ยังไปไม่ถึงเวล500เลยก็โดน nerf ด้วยละ โอ้ เสียใจว่ะ แล้วก็เพิ่มมาในส่วนของแพ็คดูดเงินนะครับผม 799 Robux นั่นเองนะ ก็จะมีเรือมีเบ็ดใหม่แล้วก็มีเหยื่อใหม่นั่นเอง แล้วก็เพิ่มเข้ามาในส่วนของหมู่บ้านคริสต์มาสนะครับผม ถ้าเรากดปุ่ม 4นะครับผม มันจะมีไอเทมมานะครับผม Magical Snow Globe นะครับผม การที่จะใช้ไอเทมนี้ก็คือคลิกไปเลยครับผมปาเขาให้M1 ไปเลย มันก็จะวาร์ปมาที่หมู่บ้านใหม่นะผม เป็นหมู่บ้านคริสต์มาสนั่นเอง สวัสดีครับผม สวัสดีครับทำอะไรกันครับผม นี่มันอัปเดตคริสต์มาสนะครับผม มีของขวัญหรือเปล่า ขอของขวัญหน่อยครับ ไปครับผม แล้วก็มาบ้านหลังสุดท้ายนะ บ้านหลังนี้จะมีเบ็ดขายนะครับผม นี่ไง เป็นไงล่ะ เบ็ด candy นะครับผม ประมาณ 1,500 นั่นเองนะ ไม่แพงนะผม ใครๆก็สามารถซื้อได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อไว้เลยครับผม เป็นเบ็ด limited นะครับผม ซื้อเก็บไว้นะครับผม ไหน ขอใส่ดูซิว่ามันจะตึงขนาดไหน นี่ไง ปากเขาให้ เฮ้ย หล่อเฟี้ยวเลี้ยวลงคลองอีกแล้วว่ะ เนี่ยเด้อ เอาเรื่องจัด เฮ้ย ดูดิ เป็นเบ็ด candy นะครับผม stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นเบ็ด limited เพิ่มเบ็ดขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะผม Campus Rush นั่นเองนะ แบบนี้จะต้อง craft เอานั่นเองครับผม อยู่ที่เมืองโบราณนะ โอเคครับผม ถัดมาก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของตัวกล่องเปิดนะครับผม กล่องสุ่มนั่นเองนะ สุ่ม skin เบ็ดนะครับผม ทำมาคล้ายๆกับเบ็ดบอลเลยครับผม กูบอกเลยว่าอันนี้แหละดูดเงินจัดนะครับผมอันนี้แหละนี่มี trident ด้วยครับผมเป็นไง skin trident อย่างเท่ครับผมอันนี้กล่อง 150,000นะ อันนี้เป็นกล่อง 300,000 350,000นะครับผมเป็นไง skin เบ็ดน่าลองไหม ฮะดูตังก่อนครับผมอันนี้เก็บไว้ซื้อ Rod of Depth นะครับผมพี่ยังไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวกล่องสุ่มนั่นเองครับผมถ้าใครอยากเกลือก็ลองมาจิ้มกันดูนะครับผมก็ประมาณนี้ เพิ่มขึ้นมาอัปเดตอีกหนึ่งอย่างนะผมในส่วนของปลานะเป็นปลาอีเวนต์นั่นเองครับผมก็จะอยู่ที่เกาะคริสต์มาสนะครับผมก็มาตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่พาไปตกนะครับผมหลังจากที่เรา warp มาแล้วก็เดินอ้อมมาข้างหลังเลยครับผมตรงนี้จะมีแบบสลิงลงไปนะนี่กระโดดใส่เลยครับผมป้าเขาให้กดตกครับผมจังหวะนี้ ก็จะเก็บให้ครบนะครับผมคอลเลกชันนั่นเองนะ ได้ละอันนี้ได้อะไร ไหนขอดูหน่อยสิได้ <laughs> แก้วนมแก้วนม แล้วก็แก้วนม โอ้ทำไมมันเกยอย่างนี้น้องฮะ เห็นเขาตกได้บอกเอกเฮ้ยกล่อง นี่มันกล่องของขวัญสุด limited กล่องโอโรล่าหรือเปล่าฮะ ขอตกหน่อยสิ ขึ้นมาอย่า ดิ้นอย่าดิ้น นั่นละ เรียบร้อยครับผมพี่ก็น่าจะตกได้เกือบหมดแล้วนะ ไหนขอดูหน่อยสิ เหลืออันเดียวนะผมที่ยังไม่ได้นะโอ้โหเป็นปลาตัวใหญ่นั่นเองนะ ไหนโอ้โหไม่ได้ว่ะได้แก้วนมอีกแล้ว นี่ไงโอ้ยปลาอะไรก็ไม่รู้ ได้เยอะมากเลยครับผมนี่ไงแก้วนม มาผมจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นสินั่นแหละง่ายๆหน่อยโอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย Ocean Hero คุกกี้ เอาดิเอาดิ สู้นะเว้ย มันสู้มือนะเว้ย จะบอกให้คุกกี้อีกแล้ววะ อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันได้แต่คุกกี้ครับเนี่ย เฮ้ย ขอดีๆขอตึงๆทีเดียวจบ พ่อหนุ่ม อย่ามาหยองไม่ใช่หมูเอามา ขอหน่อยครับขอหน่อยครับ มาครับมาครับมาครับ เบ็ดที่ใช้เป็นเบ็ด King Rod นะครับผม อันนี้จะรับน้ำหนักได้แบบ Infinity เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วสุดหล่อลบ90 progress ลบ90 progress แล้วไงเอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ยนี่มันลบ90นะเว้ยมาดิครับมาดิครับ เอาดิมึงสู้มือเหรอมึงสู้มือเหรออย่าดิ้นอย่าดิ้นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็นแต่งอนนะผมงอนเรื่องแสงมาดิวะก็มาดิวะฮะ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยลบ90ลบ90แล้วไงโอ้โหโอ้โหโคตรดิ้นเลยเนาะ โอ้โห เจ๊ทำไมมันขึ้นช้าจังวะ โอ้โห เบ็ดพี่มันขึ้นช้า พี่แนะนำเป็นเบ็ด500นะผม ถ้าใครมีเบ็ด500นี่เอามาใช้ได้เลยนะ พี่บอกเลยว่าตกได้ดีกว่าของพี่แน่นอนนะผม King Rod มันถึงแม้มันจะตกช้าแต่ว่ามันก็รับน้ำหนักได้ infinity นะผม ตัวนี้น่าจะประมาณ18,000ขึ้นนะพี่ว่าโอเคหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวน้ำหนัก เดี๋ยวต้องตกดูอีกทีว่ามันจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นช้ามากเลยครับน้อง ขึ้นช้ามากเลยครับน้องเฮ้ยอย่า อย่า อย่าดิ้น อย่าดิ้น เฮ้ย โอ้โห ถ้าใส่ resilient น่าจะดีนะพี่ว่า เออ มาเดนี่ไง โอ้โห อย่าขาดนะ มันมีขาดหรือเปล่า <laughs> เบ็ดขาดนี่ร้องไห้เลย เฮ้ย เราต้องพยายามทำให้เต็มที่นะผม อย่าให้มันหลุดนะ ถึงมันจะขึ้นช้าก็ช่างนะครับผม โอ้โห โอ้โห ไม่มีทีท่าว่าจะขยับ โอ้โห หลอดขึ้นอย่างเต่าคานนะผมจังหวะนี้ มา -90 -90แบบมันจะสู้พี่ได้ไงน้อง ขึ้นมาเถอะ กูขอร้อง ขึ้นมาซะเถอะนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดิ้นเอ้ยเอ้ย โอ้โห วัดพลังกับมึงมาประมาณ 80 ล้านนาทีได้แล้วอะ โอ้โห โอ้โห มันนานเกินว่ะ โอ้โห ถ้ามีเบ็ด500นะ กูบอกเลยว่าสบาย easy นะครับผมจังวันนี้ แต่ว่าเวลเราไม่ถึงไง เราก็ต้องใช้ King Rod ไปก่อนนะครับผม เป็นไง โอ้โห รู้สึกว่าจะแบบ เออ นั่นแหละ สวยสักทีสิวะ <gasps> เก่งจนมือหยิกหมดแล้วผมจังวันนี้ ไหนขอพี่ดูหน่อยซิว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนนะผม อุ้ย 24,000ว่ะ เฮ้ย เต็มจอนะครับผม เต็มจอนะครับผม ทำเป็นเล่นไปสุดหล่อสุดเท่สุดเก๋ของอ้ายทั้งหลาย เอาเบคอนว่ะ เฮ้ยเบคอนเห็น เฮ้ย <laughs> แอคแอคแอคเลยครับผมในวันนี้ ไหนเบคอนบอกโอ้โหทำไมพี่ตึงจังครับ โอ้โห จังหวะนี้แอคเลย ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Winter Update Phase 2นะครับผม นี่ไง เป็นปลาอีเวนต์ตัวใหม่นะผมที่เข้ามาโตบักเอกเลยนะผม พี่รู้สึกว่าโอ้ detail สวยว่ะ เป็นแบบที่ทำโมเดลสวยมากเลยนะครับผมในส่วนของ map Fisch นะ โอ้ detail รายละเอียดดีนะผม เวลาตกนี่ก็ตื่นเต้นนะ เวลาตกได้ก็แอคอีกนะครับผมโอ้โหเป็น map ขี้แอคนะครับผม ยิ่งมี skin เข้ามากูบอกเลยว่า map นี้แอคจัดนะ <laughs> ใครที่มีเงินเยอะๆก็ไปสุ่มกันได้นะผมสำหรับ map อัปเดตก็มีประมาณนี้นะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ EP หน้าไปแอคก่อนนะครับผมยังวันนี้